สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เตรียมเป็นเฟรชชี่มหาลัยระดับโลก น้องแอลลี่โตเป็นสาวแล้ว สู่เฟรชชี่มหาลัยระดับโลก นับวันยิ่งโตขึ้นและฉายแววความสวยออกมาให้เห็นกันอย่างเรื่อยๆ ความน่ารักที่มาพร้อมกับความสามารถสำหรับน้องแอลลี่ อชิรยาลูกสาวสุดรักของพ่ออ่ำอมรินทร์นิติพล และแม่จอย อัจฉริยา อังคสุวรรณสิริ เรื่องความสวยของแอลลี่อชิรยานั้นบอกเลยว่า สวยจริงอะไรจริง จนหลายๆคนบอกว่าน้องหน้าคล้ายกับยาย่าจนน้องได้ร่วมงานกับยาย่าอุรัสยา ภาพยนตร์ไทยยักษ์ใหญ่อย่าง GDH ในเรื่อง น้องพี่ที่รัก ซึ่งน้องได้รับบทเป็นยาย่าในวัยเด็กอีกด้วย และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ น้องแอลลี่กับยาย่าเกิดวันเดียวกันอีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือวันที่ 18 มีนาคมนั่นเอง และนอกจากนั้นแอลลี่ก็เรียกได้ว่าแจ้งเกิดในวงการเพลงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเธอเป็นศิลปินคนแรกของค่าย 411 โดยผลงานของเธอนั้นเรียกว่าในระดับสากลเลยทีเดียว แถมได้ร่วมงานกับแรปเปอร์ชื่อดังของเกาหลีใต้มาแล้วด้วย นอกจากนั้นความปังของน้องก็คือ การที่น้องสามารถติดมหาวิทยาลัยการดนตรีทรัตตีและเบิร์กลี มหาวิทยาลัยระดับโลก ในวัยเพียงแค่ 17 ปีเพียงเท่านั้น เธอสามารถผ่านการทดสอบสัมภาษณ์ทางออนไลน์ เตรียมตัวเป็นเฟรชชี่น้องใหม่ของมหาวิทยาลัยดนตรีเบิร์กลี เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยแอลลี่จะเรียนหลักสูตรออนไลน์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งวิทยาลัยดนตรีเบิร์กลีนี้ เป็นวิทยาลัยดนตรีของเอกชนชื่อดัง และใหญ่ที่สุดในโลก มีศิษย์เก่าของที่นี่กลายเป็นศิลปินระดับโลกมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ